สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมาป่นกบใส่ขิงอ่อนค่ะพี่น้อง กบก็ได้มาจากบ้านนอกต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ แม่ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ย่างมาเรียบร้อย ห่อใบตองหอมๆ มาให้เนาะค่ะเนาะ เจ๊จูก็สิเอากบที่เพิ่นย่างมาให้เนาะค่ะเนาะ เอามาตำป่นเนาะค่ะเนาะ ป่นกบแห้งใส่ขิงอ่อนเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันนะคะพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดนะ เราก็เอากบเอามาสับเนาะค่ะเนาะ มาสับให้มุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ให้ละเอียด เพราะว่าเราตำทั้งกระดูกเนาะค่ะเนาะ สับทั้งกระดูกเลยค่ะพี่น้อง สับเป็นโต เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมพริกเนาะค่ะเนาะ พริก หอมแดง แล้วก็ขิงอ่อนเนาะค่ะ ขิงอ่อนเราก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ เพื่อที่จะมาป่นใส่กบเนาะค่ะเนาะ ขิงเราก็มาหั่นไว้นะคะพี่น้อง ให้มันเป็นชิ้นๆ เพื่อที่สิเอาไปคั่วเนาะค่ะเนาะ เอาขิงไปคั่วกับพริก แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้เนาะค่ะเนาะ เตรียมเพื่อที่จะเอาไปคั่วเนาะค่ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมไว้ไปคั่วเนาะค่ะเนาะ กบที่เราสับมุ่นๆ ไว้เนาะค่ะเนาะ เราก็เอาไปคั่ว ตอนนี้เราก็เอาพริกกับหอมกับขิงอ่อนไปคั่วเนาะค่ะเนาะ คั่วให้มันสุกเนาะค่ะ แล้วค่อยเอามาโขลกค่ะ คั่วจนได้ที่ค่ะพี่น้อง จั่งเอามาตำนะคะ คั่วพริกเสร็จแล้วเราก็เอากบมาคั่วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันเล็กน้อยนิดนึง เพื่อบ่ให้มันไหม้นะคะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอากบที่เราสับไว้มาคั่วค่ะ เราก็คั่ว จน ได้ที่ค่ะ เพราะว่ากบมันก็มีกระดูกเนาะค่ะเนาะเราก็สับเทิงกระดูกเราก็มาคั่วอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันตำ เราก็ต้องเอาไปตำอีกค่ะ ก็จะได้ ให้มันละเอียดเนาะค่ะเนาะ กระดูกมันจะบ่ได้แข็งค่ะ คั่วสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา มาตักใส่ถ้วยไว้เนาะค่ะเนาะ พร้อมที่จะตำพริกเราคั่วเสร็จแล้ว ขิงเราก็คั่วเสร็จแล้ว แล้วก็กบเราก็คั่วเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเอามาตำค่ะกบที่เราเอาไปคั่วแล้วเราเอามาตำใหม่ เพื่อจะให้ กระดูกกบนะคะเพราะว่าเราสับทั้งตัวเนาะค่ะเนาะให้มันแหลกเนาะค่ะเนาะมันก็จะได้กินง่ายค่ะ เราก็เอามาตำให้ละเอียด สูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะ ป่นกบแห้งใส่ขิงอ่อนค่ะ แล้วก็ตัก เอามาพักใส่จานไว้เนาะค่ะเนาะ ที่เราตำไว้ เราก็ตำ กบที่เรา สับไว้ก่อนแล้วทีนี้เราก็ ตำพริกเนาะพริกกับขิงค่ะ ขิงที่เราคั่วไว้เนาะค่ะเนาะ ตำทีละอย่างเพราะว่าถ้าตำทีเดียวมันสิบ่ละเอียดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็ตำขิงอ่อนที่เราคั่วไว้ค่ะ กับหอม พอตำเสร็จแล้วเราก็เอาพริกใส่ค่ะพริกที่เราคั่วไว้เนาะค่ะเนาะ เอามาโขลกให้มันละเอียดให้มันเข้ากัน พอตำพริกละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะแหลกแล้ว เราก็จั่งเอากบที่เราโขลกไว้ตะกี้น่ะค่ะเอามาใส่อีกทีหนึ่งค่ะ เอากบที่เราตำไว้เมื่อกี้น่ะค่ะ ที่เราพักไว้เนาะค่ะเนาะเอามา รวมกันเนาะมาตำใส่กัน มันก็จะได้เป็น ป่นกบแห้งใส่ขิงอ่อนค่ะ เราจะเฮ็ดแบบแห้งๆนะคะพี่น้องเนาะ แบบบ่ต้องใส่น้ำค่ะ ป่นแบบแห้งๆ ค่ะพี่น้องนะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้ รับรองแซ่บอีหลีค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะนะ รับรองแซ่บพี่น้อง เฮาตำเข้ากันได้ที่แล้ว เฮาก็ปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่รสดี ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ ปรุงรส ขาดบ่ได้ก็คือชูรสเนาะค่ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเฮาก็ซื้อแบบที่เขาต้มสำเร็จเนาะค่ะเนาะ แบบต้มสุกแล้วเนาะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็มะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ไปนะคะเนาะ ตามใจชอบเลยนะคะเนาะ ปรุงรสตามใจชอบเลย มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายค่ะ แต่บ่มักหลายก็ใส่จักหน่อยก็พอค่ะ เฮาก็มาตำให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกให้เข้ากัน ก็จะได้ป่นกบแห้งใส่ขิงอ่อนค่ะ แซ่บๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง FC เนาะ สูตรนี้รับรองแซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ เฮาก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ เฮาก็จะได้ป่นกบแห้งใส่ขิงอ่อนค่ะ ป่นกบใส่ขิงอ่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ากินบ่คะ ขอบคุณหลายๆ นะ